สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาทดลองนะครับผม ความประหยัดเหมือนกันนะครับ กับ พลังสูบเดียวนะครับผมเครื่อง 9.5 แรงนะครับ ว่าเมื่อคลิปที่แล้วผมเคยรีวิวเครื่อง 3 สูบไปเนาะ เป็นคูโบต้า 3 สูบ 13 แรงม้านะครับ ทดสอบใส่วินหน้า 9 กับปั๊มเลดตัวนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาลองเครื่องตัวนี้ว่ามันจะใช้น้ำมันไปกี่ลิตรเนาะ ก็สำหรับเครื่อง 13 แรงตัวนั้นก็ค่าถัวเฉลี่ยก็ วันละ 16 ลิตรนะครับผม ผมลองไปแล้วเนาะก็ 24 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ 1 วัน 1 คืนนะครับ ก็ผลออกมาก็ตกประมาณชั่วโมงละ เกือบลิตรเนาะชั่วโมงละ 0.8 ลิตรนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูสูบเดียวนะครับผมเผื่อเป็นแนวทางนะครับ จะได้รู้ว่ามัน จะไหวหรือเปล่านะ แล้วก็จะประหยัดจริงหรือเปล่านะครับ ผมว่ามันประหยัดแหละ แต่ว่ามันจะไหวไหมเท่านั้นแหละก็ต้องคอยดูนะครับ บ่อน้ำบาดาลก็ลึก3 วา 2 ศอกนะครับผม ก็หรือเท่ากับประมาณ ก็เรียกว่าเท่ากับประมาณ 7 เมตรนะครับ 7 เมตร แล้วก็ระดับน้ำนะพ่อกี่เมตร ได้วัดไหม ผิวน้ำเนี่ย
วัด
ระดับผิวน้ำก็ประมาณ 5 เมตรนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามมาว่า ได้หยอดท่อได้หยอดหัวกะโหลกเอาอะไรลงไปหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้หยอดนะครับ ก็ใช้ปั๊มตัวนี้โยกขึ้นมาเลย เป็นเหมือนกับดูดเนาะตามนี้แต่ตามตะเข็บเนี่ยจะไม่มีรอยรั่วนะครับ เป็นปั๊มเลสตัวนี้ดูดนะครับ นี่เนาะน่าจะ หายสงสัยนะครับ ดูวินใหญ่มาก มันเริ่มเทิมเลย อันนี้หน้า7หน้า7นะครับ หน้า7ก็ไหวนะครับสบายสบาย แต่ว่ามันต้องเร่งเครื่องเยอะไปหน่อยนะครับ เรามาดูหน้า9ว่าจะไหวหรือเปล่านะ โยก หาดูรอยรั่วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีรอยรั่วนิดนึงก็ไม่ขึ้นนะครับ มีเสียงลมออกเนี่ย นี่เนาะน้ำมันก็ พอเติมไปเต็มถังนะครับ เติมเต็มแบบนี้นะ เดี๋ยวตอนติดเครื่องก่อนนะผมจะให้ดูนาฬิกานะครับ น้ำออกมาละ ก็ไม่หนักเครื่องนะ ผมนึกว่าแต่ จะหนักเครื่องแล้วควันตั้งนะครับ โอ้มีโหลดด้วย <laughs> เมื่อกี้นี่น้ำยังไม่ขึ้นนะครับเลยควันตั้งไปหน่อย ตอนนี้น้ำขึ้นละ โอ้ไหวไหมนอเนี่ย น้ำก็ออกประมาณนี้นะครับ นี่นะ นี่นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เร่งเครื่องนะครับในรอบเดินเบานะครับ สำหรับเครื่องก็ยังไหวนะครับผมว่าได้แหละแต่ว่าอาจจะ เหนื่อยนิดนึงนะแต่ว่าไม่ถึงกับขนาดเหนื่อยมากนะครับ ตอนนี้ก็2 โมงเช้าเนาะ 8:07 นะครับ ดูนาฬิกาไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้8 โมงเช้าผมจะมาตัดยอดนะครับเพราะว่า ต้องใช้ประมาณ24 ชั่วโมงเนาะ ถ้าเกิดว่าเอาแค่10 ชั่วโมงหรือ12 ชั่วโมงเนี่ยบางทีเครื่องมันอาจจะไม่ร้อนมากนะครับผม เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นผลนะครับมันต้องให้เห็น24 ชั่วโมงนะมันถึงจะเห็นผลได้ดีนะครับ ถ้าเครื่องร้อนแล้วมันก็อัตรากินน้ำมันมันก็ค่อนข้างสูงนะครับ พอเร่งอีกปะเนี่ย อ๋อจอพ่อจะเร่งอีกนะครับผม ก็จะเร่งประมาณนี้นะครับ ก็ควันโชยนิดนึงนะ แต่ว่ายังพอได้นะครับ นี่เนาะจะเร่งประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้14 นาฬิกานะครับ 14:36 นะครับผม เดี๋ยวพามาดูน้ำมันกันว่าบกไปเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ผ่านมาก็ประมาณ6 ชั่วโมงกว่าเนาะ อ๋อ นี่นะ น่าจะประมาณ 2-3 ลิตรได้นะครับ แค่ประมาณเฉยๆนะ แต่ว่าผมดูจากสถานการณ์แล้ว วันนี้ไม่น่าจะได้เติมนะครับผม อาจจะเป็นตอนเที่ยงคืน แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนเที่ยงคืนก็เดี๋ยวผมจะฝากพ่อตาไว้ว่าตวงน้ำมันมาเติมกี่ลิตรนะครับ ก็นี่นะครับผมน้ำมันพ่อตาผม กระติกนี้มีประมาณ 4.5 ลิตรนะครับ เดี๋ยวสงสัยว่าแกจะเติมกระติกนี้ให้หมดนะครับตอนประมาณเที่ยงคืนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะบวก กระติกนี้ไปเนาะตอนเที่ยงคืนนะครับ 4.5 ลิตรแล้วก็ตอนเช้า ตอน 8 นาฬิกาเดี๋ยวผมก็จะมาเติมอีกนะครับ จะได้รู้เนาะแต่ว่าผมว่า ประหยัดแน่นอนนะครับเนี่ย ใช้วินหน้า9นะครับ9ติด4ติดน้ำบาดาลนะครับ น่าจะประหยัดกว่า3สูบเยอะเลยนะ แต่ว่าอันนี้ที่เห็นคือใช้ปั๊มไฟฟ้านะครับอันนี้ของบ่อนี่นะ น้ำค่อนข้างออกแรงนะครับ นี่นะครับผมพามาดูปั๊มไฟฟ้าสักแป๊บหนึ่ง นู่นนะเดินไปอันตรงกลางร่มนะครับ นี่นะครับผมปั๊มไฟฟ้า เจ้าของนาบอกว่า ค่าถั่วเฉลี่ยตอนนี้ประมาณวันละ100 กว่าบาทนะครับสำหรับค่าไฟฟ้านะ ประมาณวันละ150 บาทนะครับ ค่อนข้างประหยัดกว่ารถไถนะนู่นรถไถอีกคัน นี่นะครับคันร่มสีแดงนี่นะ เพราะว่ารถไถก็ตกประมาณวันละ10 ลิตรประมาณวันละ250 บาทนะครับผม แต่ว่าตัวนี้วันละ100 กว่าบาท ก็ถือว่าประหยัดนะไฟฟ้าเนี่ย นี่นะอันนี้ใช้รถไถดึงนะครับ ออกช้านะ นี่อันนี้ใช้ไฟฟ้านะผมออกค่อนข้างแรงเลยแหละแรงกว่าตัวนั้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้านะครับ วันนี้ก็จะปิดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวมาสรุปตอนเช้านะครับผม วันนี้ก็เช้าวันใหม่แล้วนะครับผม 6:48 น.นะครับ วันที่31นะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำมันก่อน อ๋อพ่อตาผม ตอนนี้มันยังเต็มอยู่นะไม่รู้ว่าเติม ไปกี่ลิตรนะครับเมื่อวานนี้มัน 4.5 ลิตรเนาะ เดี๋ยวผมต้องไปถามพ่อตาผมนะว่าได้เติมเพิ่มหรือเปล่านะครับว่าตอนนี้ก็เหลือ 1.5 ลิตร ถ้าว่าเติมไป3 ลิตร เดี๋ยวไม่แน่ใจนะ หรือว่าพ่อตาผมได้ดับเครื่องหรือเปล่าเดี๋ยวจะถามให้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่เฝ้าเนาะ อ่ะผมก็จะมาสรุปแล้วนะครับ 7:53 ก็เหลืออีกประมาณ10 นาทีเนาะ10 นาทีจะครบ24 ชั่วโมงนะครับผม ก็ผมไปถามพ่อตามาแล้วเมื่อวานนี้แกเติมไป 4.5 ลิตรนะครับ อันนี้กระติกที่2นะครับผม แกไปเอามา5 ลิตรนะครับเมื่อเช้าเนี่ย แล้วก็เติมไปไม่หมดนะครับเติมไปประมาณ4 ลิตรนะครับ นี่มันเหลืออยู่ลิตรนึงเนาะ นี่นะ จะเปิดให้ดูนะครับ นี่เนาะผมเติมไว้เต็มเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ก็เท่ากับว่า24 ชั่วโมง เมื่อวานนี้ 4.5 วันนี้อีก 4 เป็น 8.5 ลิตรนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะผมว่าประหยัดนะ 8.5 ลิตร 24 ชั่วโมง กับวินหน้า 9 เนี่ย แต่ว่าเดินเครื่องในรอบเบานะครับ ถือว่าประหยัดสุดๆเลยนะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับ3สูบของผมวันนั้น ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เนาะเดี๋ยวผมจะหารให้ดูนะครับ เอา 8.5 หาร 24 นี่นะ 0.35 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม ถือว่าประหยัดมากเลยนะครับชั่วโมงหนึ่งใช้น้ำมันไม่ถึงครึ่งลิตรนะครับ แต่ก็ เครื่องมันทำงานได้ไม่หนักนะครับมันดึงน้ำตื้น ถ้าเกิดว่าดึงพญานาคหรือว่าบ่อลึกเนี่ยก็จะคนละเรื่องกันนะครับ แต่ว่าถ้าแบบนี้นะผมว่าโอเคเลยนะ เนาะแต่ว่าน้ำออกไม่แรงเหมือนเครื่อง3สูบนะครับ เครื่อง3สูบวันนั้น16กิโลเอ้ย16ลิตรก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าได้น้ำออกแรงนะครับคืนเดียวนี่เต็มแน่นอนนะ แต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าเร่งแรงสักหน่อยก็เดี๋ยวตามสายอะไรมันจะหลุดนะครับตามท่อตามอะไรเนี่ย แต่ว่า ยังไงก็ประหยัดกว่า3สูบนะเอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับผม สรุปแล้วเนาะ ผมก็ แทบไม่อยากเชื่อสายตานะครับ <laughs> ก็วันละครับแค่8ลิตรกว่าเองนะครับผม ก็เท่าไหร่เนาะก็ ถ้าตีเป็นเงินก็ เดี๋ยวผมจะหารให้ดู 8.5 คูณ 25 เนาะน้ำมันตอนนี้ลิตรละ25 บาทนะครับ ก็วันละ212 บาทนะครับ ก็ยังเปลืองกว่าไฟฟ้านะไฟฟ้าตรงนี้ ตกเฉลี่ยแค่วันละ150 บาทเองนะครับ แต่ว่าเขาดับเครื่องแล้วเนี่ยดึงคืนเดียวก็เต็มนะครับวันหนึ่งคืนหนึ่ง โอ้ก็ถือว่าประหยัดแต่ว่าไฟฟ้าประหยัดกว่านะครับ โอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ